สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปจนถึง 18 นาฬิกากับเรา 3 คนในรีวิวบันเทิงนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวานเราพูดคุยกันถึงเรื่องของละครซีรีส์ The Cupid บริษัทรักอุตลุดซึ่งตอนนี้ก็คือตอนซ่อนรักกามเทพ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พูดไปถึงการแสดงของคุณเชียร์แล้วก็คุณ
เต้ยพงศกรค่ะ
ดังซะเหลือเกินแล้วก็มีคนอินกันมากแต่นี้พออินกันมากขนาดนี้นะฮะกระแสท่านเชื่อไหมจากเมื่อวานวันนี้มายังไม่หายเลยเพราะว่าวันศุกร์นี้จะเป็น
ครับ
ตอน
สุดท้ายตอนจบแล้วค่ะ
สุดท้าย เพราะฉะนั้นมันทนไม่ได้แน่นอนต้องคุยกันกับคุณเชียร์หน่อยซึ่งจริงๆแล้วคุณเต้ยก็อยากจะคุยด้วยแต่บังเอิญคุณเต้ยไม่อยู่นะฮะไป
โอ้โห ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่ไกลมากวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้าสายคุยกับคุณเชียร์เพื่อแฟนๆนะครับ
ครับผม โอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
คุณเชียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาต่อย สวัสดีพี่เจินกับพี่จอนด้วยนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีมากเลยที่ได้พูดคุยกับคุณนะครับเชียร์ขานี่พูดก่อนอื่นเลยก่อนมาเล่นละครเรื่องนี้เชียร์เคยคิดไหมครับว่าละครเรื่องนี้มันจะดังขนาดนี้
ะ
โอ้ยจริงๆพูดตรงๆนะคะ คือไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าณตอนที่เราได้เล่นกับเต้ยอย่างเงี้ยนะคะ คือเชียร์ก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มันมีความสุขอะที่แบบได้เป็นละครตัวละครตัวนี้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คือแค่คนดูสัมผัสได้ว่าแบบ มันสัมผัสได้ถึงคู่รักความรักของคู่เนี้ยเชียร์ว่ามันก็ดีแล้ว แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือน มันดีเกินนั้นไปอีกอย่างเงี้ยเกินเบอร์นั้นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อื
ใช่
ม
คุณรู้ไหม
ค่ะ
มันน่าภูมิใจขนาดไหนจากการที่คุณมาจากช่องเก่าแล้วมาเล่นช่องนี้ตอนนี้ตรงนี้กับผมมานั่งลุ้นคุณบอกตรงๆลุ้นด้วยความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเธอจะเล่นได้หรือเปล่าเธอจะต้องทำยังไงเธอจะเป็นยังไงแฟนๆจะรู้สึกกับเธอยังไงนะและบทบาทที่เธอได้รับเธอจะทำได้หรือเปล่าผลปรากฏคุณได้คะแนนเต็มผมดีใจจริงๆ
ค่ะ
อืม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ คือจริงๆก็แบบเหมือนมันเชื่อว่ามันเป็นส่วนผสมที่แปลกใหม่นะคะ เพราะว่าคนจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าเชียร์กับเต้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ใช่
อืมใช่
นะคะ
ใช่
ใช่
ค่ะแล้วออก
ใช่
ใช่
มาได้
อืม
ดีมากเพราะว่าขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะคะแฮชแท็กซ่อนรักกามเทพ
ใช่ค่ะ คือแบบตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นกระแสที่ต้องบอกว่าตกใจมาก เพราะว่าพี่หน่องอรุโนชา รู้ไหมคะว่าพี่หน่องส่งให้เชียร์ตอนตี 2
โอ้โห
ว่าแบบ เนี่ยน้องเชียร์แบบทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นอันดับ1 6 วันเลยนะ เราเองยังตกใจว่าโอ้โหพี่หน่องรู้ก่อนหนูอีกค่ะ
พี่หน้องส่งไปตอนตี 2เชื่อพี่หน้องคงหาทางกลับบ้านไม่ถูกอยู่นะฮะตอนนั้นน่ะ
ดูอยู่ที่บ้านค่ะคุณอาดูอยู่ที่บ้าน
อ๋อดูเหรอ ครับ
ติดตามจริงๆติดตามจริงๆ
ค่ะพี่หน้องดูอยู่ที่บ้าน
ครับผม
นะครับแต่ว่าอีก
จริงค่ะคือเราก็ตกใจจริงๆแล้วตกใจกว่าคือพี่หน่องส่งมาตอนตี 2เนี่ยค่ะ
ยังปลาบปลื้มอยู่ไงยังปลาบปลื้มอยู่นะครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วถ้าพูดถึง character ที่คุณเชียร์เล่นเนี่ยคือจริงๆก็มีหลากหลาย character ที่ตัวเองเล่นเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะครับเนี่ยภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ดูสินี่เป็นแบบสาย
ค่ะ
บันนี่ป่ะบันนี่ป่ะ
dance แบบออกแบบ
คือในเรื่องอ่ะต้องปลอมตัวไงเ
เหมือน
ใช่ไง
ดี๋ยวก็เต้นเซ็กซี่อย่างในภาพตอนนี้เราเห็นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์
เนี่ย โอ้โหเป็นสาวชุดแดงเลยเนี่ยเออครับผม
ที่ใส่คอสเพลย์
เล่นยากไหมอยากจะถามว่าเล่นยากไหมไออารมณ์เนี้ยไม่เคยเห็นเชียร์เล่น
เออ อืม
คือเชียร์พูดสัมภาษณ์เสมอเลยว่าเล่นเรื่องเนี้ยค่ะเหมือนเล่น8เรื่องเลยเพราะว่าคือพอเราจริงๆเพราะว่าพอเราปลอมเป็นตัวนั้นๆมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเราปลอมเพื่อเล่นๆนะคะแต่เราปลอมเพื่อให้อีกคนหนึ่งเชื่อจริงๆว่าเราเป็นพริตตี้เพื่อให้เชื่อว่าเราเป็นเทควันโดจริงๆอะไรเป็น
จริง
อืม
เป็นร็อกเกอร์
เป็นร็อกเกอร์ก็
ร็อกเกอร์ด้วยนะ
เป็นร็อกเกอร์ด้วยแล้วก็มีเป็นแบบตำรวจปลอมเป็นทอมฮาร์อย่างเงี้ยคือทุกตัวมันต้องจริงหมดอะค่ะ
มี
อืม
ใช่ใช่ใช่
เธอทำได้สมบทบาทจริงๆเชียร์แล้วคนดูก็เลยรักจากตรงนี้แต่ในคนดูรักจากตรงนี้มันยังส่วนหนึ่งนะเชียร์นะ
โอ้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่มันสนุกที่มันแบบว่าฟินที่สุดค่ะเชียร์ค่ะคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีหลายฉากมากเลยที่เราแบบว่ากัดหมอนกันกระจุยกระจายเอาเริ่มจากเบาๆก่อนนะคะคุณอาค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาแค่แบบตอนขี่หลังอ่ะที่คุณอาจเขาไปช่วยอ่ะแล้วก็
เป็นไงบ้างฉากนี้เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
แบกไปขี่หลัง
อืม
คือจริงๆเรารู้สึกแบบรักผู้ชายคนนี้มากอันนี้หมายถึงในละครก่อนนะคะ
โอ้ตาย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 แล้วมีในละครโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้โหต้องรีบย้ำ
อันนี้ไม่ได้ร้อนตัวนะคะนี่หมายถึงในละครก่อน
เออ
โอเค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 
นั่นไง นั่นไง
คือแบบเรารู้สึกแบบอบอุ่นมากเพราะว่าคือต้องบอ
ค่ะ
โอ้ย
กว่าตัว character ของออยเนี่ยเขาจะมองผู้ชายในค่อนข้างมุมที่ลบซะส่วนใหญ่เลยนะคะเพราะว่าด้วยที่ความที่ว่าที่บ้านเนี่ยปลูกฝังว่ามันมีข่าวไม่ดีอันตรายถูกข่มขืนนั่นนี่
จ้ะ
อืม
นู่นอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งวันที่เราแบบเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำไปในเหตุการณ์ที่ไม่ดีเงี้ยกลับเป็นเขาเนี่ยแหละมาปกป้องเราแล้วสุดท้ายอุ้มเราขี่ให้เราขี่หลัง
อืม อืม ขี่
ใช
เดินไกลม
่
หลัง
ากอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วหลังจากขี่หลังเสร็จเธอก็ป่วยป่วยเสร็จก็ต้องปลุกมากินยาแล้วการโดนปลุกมากินยาแบบนั้นมันคืออะไรอะเชียร์
เออนี่เขาปลุกกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คุณจำนั่นได้ไหมคุณจำฉากที่ถูกปลุกมากินยาได้ใช่ไหมคุณดูนะตอนนี้คนดูกำลังเห็นอยู่มันเป็นฉากที่น่ารักจริงๆเชียร์เล่าให้ฟังหน่อย
จะบอกว่าฉากนี้เป็นฉากหนึ่งในเรื่องเลยนะคะที่เชียร์ชอบมากที่สุดที่อยู่ในซ่อนรักกามเทพเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันโรแมนติกมาก
ใช่โรแมนติกมากแต่ว่าดิฉันดีใจนะคะที่คุณเจนคุณดูได้ละเอียดมากขนาดนี้คุณดูจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้คือภูมิใจมากนะคะ
จริงๆ
เออ
เชียร์จะไม่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้จนกลับไปดูย้อนหลังค่ะ
ค่ะก็ ค่ะ
เออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้จนอ่านข่าวว่าเป็นฉากที่เราฟินกันมากๆแล้วคุณอาก็บอกว่าฉากนี้หลังจากที่มีการปลุกขึ้นมากินยาแล้วคุณก็นอนกอดกันบนเตียงแล้วก็จูบกัน
อืม
อ๋อ
แล้วอาก็บอกว่าสังเกตสิคะว่าเชียร์เผยอปากด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
เชียร์รู้ตัวหรือเปล่าตอนที่จูบกันเชียร์เพเยอปากรับอย่างดีเชียร์ดูเชียร์นี่ภาพกำลังมีเลยเชียร์
ไม่จริงนั่นไม่ใช่หนู
นั่นไม่ใช่หนู
นั่นไม่ใช่หนูนั่นเป็น
อ๋
อ๋อนั่นไม่ใช่หนู
ออยเป็นออยเป็นในเรื่อง
อ
ค่ะอันนั้นคือออยค่ะ
อินใช่ไหมอินใช่ไหม
เออ
อ๋อเราต้องเล่นตามบทใช่ไหม
คือ อันนี้สารภาพก่อนได้ไหมคะคือตอน
ฮะ
ได้
ที่ทีมงานอาบอกก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่ารู้สึกยังไงที่เราไปเผยอปากรับในฉาก
ใช่ใช่ใช่
รู้ตัวบ้าจริงเหรอไม่ใช่ไม่เชีย
ไปย้อนดู
คือ
คือย้อนดูอีก
อย่างที่บอกค่ะ
เออ
กี่ร้อยเที่ยวก็คุณเพเยอ
เออ
และอันนี
แล้ว
เนี่ย
้ค่ะอันนี้เป็น
อันนี้ชัดเจนที่สุดเลยตอนเต้นรำ
ตอนฉากมโน
มโนที่คุณอาจเขามโนว่าเขาจะจูบออยไงแล้วแบบว่าเป็นแบบจูบแบบจู่โจมหมาเชียร์อันนี้ถ่ายกี่เทค
ค่ะ ค่ะ อันนี้โอ้หลายเทคเหมือนกันนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เนี่ยดูสิอืม
นี่ไงนี่ไง
น่ารักมาก
ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เชเดินปิดกางเกงไปมาอยู่
อืม
แต่อยากรู้ว่าตอนบรรยากาศตอนถ่ายทำอ่ะความรู้สึกอะตอนนั้นมันแบบมันอินขนาดไหนมันรักผู้ชายคนนี้มากขนาดไหนอะคะ
ค่ะ ที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดเลย
อืมอืม
ที่สุดเลยจริงๆเชถึงบอกว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากตัวละครคู่เนี้ยที่เชียร์แบบรู้สึกแบบสัมผัสได้จริงๆแล้วแบบอย่างณวันที่ละคร on air แล้วได้มีโอกาสมาดูในบางครั้งอะค่ะ
อืม
เชียร์ยังแบบดูแล้วเขินแบบเขินมากเขินมันไม่ใช่ตัวเองเล่นจริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะแล้วแบบ
เออ ใช่
น่ารักมาก
อย่างซีนที่แบบเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรแบบดูรุนแรงหน่อยๆอันนั้นก็ มันก็เขินนะคะแต่มันก็ยังมีความเป็น comedy มันยังมีความน่ารักของความเป็นต้อนรักกามเทพอยู่ค่ะมันก็จะแบบเหมือนมีอะไรในมุมที่คุณไม่เคยเห็นเหมือนอย่างเต้ยอย่างเงี้ยเชื่อว่าคนไม่เคยเห็นเต้ยเล่นแบบนี้แน่นอน
อืม
อืม
ไม่เคยไม่เคย
เต้ย
อืม
เต้ยในมุมในภาพที่จันดูละครนะคะเชียร์คือเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากน่ารักมากอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงคะ
อืม
จริงๆแล้วเหรอคะเต้ยเขาก็เป็นสุภาพบุรุษค่ะคือเขาก็จะแบบ
เออ
เหมือน คล้ายๆในละครนั่นแหละก็มีความแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้บางครั้งอาจจะมีความโรคจิตบ้างในการที่จะแบบชอบแกล้งเชียร์หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่
อืม
สุดท้ายแล้วแบบเขาจะเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานสูงค่ะ
งั้น
อืม
ก็ซึ่งเชียร์ก็เชื่อว่าผลที่ได้กับตัวน้องเองก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความเอ็นดูที่ทุกคนรักในตัวละครที่ชื่อ
งั้น
อืม
อัดนะคะ
อืมงั้นก็ต้องถามต่อว่าแล้วที่มีข่าวเรื่องของว่าเฮ้ยคู่นี้เขาจะจิ้นกันอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะคือทางเราก็คิดว่าเอ้ยก็ไม่ได้จิ้นกันหรอกมั้งอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็อยากจะ
จะเป็นไปได้ไหมจะเป็นไปได้ไหม
ถามว่าได้ยิน feedback นี้มาแล้วรู้สึกไงบ้างว่าเฮ้ยเขาอยากให้จิ้นกัน
คือเชียร์แอบเห็นในอย่างทวิตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะแบบบอกว่าถ้าไม่ลำบากก็ช่วยเป็นแฟนกันทีเถอะ
อืม
เออ
แล้ว
ทำไมลำบากลำบากไหมเชียร์
เออ
นั่นไง
เออ
แล้วมันลำบากไหมเชียร์
จริงๆก็ลำบากไหม
เออ
ก็ไม่ลำบาก
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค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 
อุ้ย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 
เดี๋ยว
เชียร์ขา
โอ๊ยตายแล้วหนูเขินแทน
เชียร์ขาอาขอบอกอย่างหนึ่งนะอาดีใจมากที่หนูมาเล่นละครเรื่องนี้และอาบอกจริงๆเป็นความสำเร็จอย่างสูงสำหรับการเป็นนักแสดงเราเคยเห็นบทบาทของเชียร์มามากมายนะครับแต่
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการเล่นละคร8เรื่องรวมในเรื่องเดียวซึ่งทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เล่นได้จริงๆเป็นความภูมิใจจริงๆครับ
จริง ขอบคุณมากค่ะคุณอาแต่ตอนนี้เมื่อกี้ไม่ใช่เชียร์พูดนะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นความเป็น
เออ
inner ของตัวละครพูดออกไป
ว้ายไม่ทันแล้วเชียร์ไม่ทันแล้ว
อ๋ อเลยครับ มันไม่ทันแล้วฮะ
เขา
ไม่ทันแล้ว
เชียร์มันไม่ทันแล้ว
ฟังกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราฟังทั่วประเทศไม่พอเราเก็บไว้ในใจแล้วนะครับ
ทั่วประเทศแล้วฮะ ใช่ครับเออ
รู้แล้วว่าเชียร์ไม่ลำบากค่ะ
ขอบคุณเชียร์มากครับที่เข้าสายกับเราวันนี้ขอบคุณมากและขอให้ทำงานราบรื่นวันนี้นะครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะฝากตอนจบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ของต้อนรับด้วยนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
เนี่ยตัวจริงเห็นป่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงและเขาเป็นนักแสดงจริงแล้วเขาเป็นคนที่มีอารมณ์จริงๆแล้วก็มีความเป็นกันเองกับเราจริงๆ
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าที่เขาพูดเขาพูดเล่นนี่ผมพูดแบบคนผู้ใหญ่ผมเชื่อว่าเขาพูดเล่นแต่เหตุการณ์ที่พูดเล่นนั้นแม้จะเกิดจริงก็ไม่มีใครว่าอะไร
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
หนูก็โอเค
ก็โอเคก็โอเคก็ไม่ว่ากันเต้ยก็น่ารักถ้าขนาดนั้นใช่ไหม
ค่ะ โอเคน่ารักมาก แต่ก็น่ารัก
นั่นน่ะสิฮะ
แล้วเคยไปถามเต้ยแล้วเต้ยว่ายังไงเต้ยบอกคุณอามาถามอย่างนี้ได้ยังไง เขาออกน่ารักขนาดนั้นนี่นะฮะ
ครับผม ฮะ
นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองและความจริงที่ทำวันนี้เพราะว่าผู้ชมบอกว่าโอ้โหอยากดูเหลือเกินอยากจะ
โอ้ย ค่ะ
ครับ
รู้เหลือเกินก็เลยทำให้ดูกัน
ค่ะ ใช่ต้องรอติดตามนะคะศุกร์นี้ตอนจบแล้วนะคะซ่อนรักกามเทพ
ครับ ใกล้แล้วครับ
พลาดไม่ได้นี่ผมอยากให้จูบไปอีก18
ค่ะ
โอ้โห
ทีเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะมี
ปากบวมเลยนะคะ
ปากบวมปากบวม
ปากบวมเลย
พักตรงนี้สักครู่เดียวครับ
ครับผม
กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับรีวิวบันเทิงนะครับท่านผู้ชมครับโปรดิวเซอร์ของผมนะครับตอนนี้ไม่มีหมอนจะกัดเก้าอี้จนหักไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อสักครู่นี้
โอ้นี่ทำสตูดิโอเสียหายอย่างนี้เลยเหรอครับ
เสียหายฮะเสียหายเพราะว่าอินมาก
เขินเขิน
เขินแทนนะ
ครับผม
เขิน
ครับผม
ไปเขินแทนน้องเขานะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่อย่าลืมนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันศุกร์นี้ละครจบไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ
แทน ค่ะ
ในวงการบันเทิงวันนี้ก็มีข่าวที่น่าปลาบปลื้มมากๆเลยนะเขาเรียกกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตมนุษย์ข่าวแรกของเรา
ครับผม ใช่แล้วครับข่าวแรกเป็นข่าวของคุณแพทณปภานะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณเบนซ์นะครับที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางนะครับซึ่งในช่วงเช้าที่เข้าไปเยี่ยมเนี่ยนะครับก็มีการรายงานมาว่าคุณแพทเนี่ยก็มีสีหน้าที่เรียบเฉยนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือว่าท่ามกลางเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับก็มีกำลังใจจากคนรอบข้างนะครับทั้งแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเมื่อวานนี้คุณแพทนะครับเขาโพสต์ภาพคุณเบนซ์อุ้มน้องเรซซิ่งนะครับแล้วก็มีแคปชั่นว่าไม่เป็นไรนะ @benracing นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนๆเข้ามากดไลค์กว่า 300,000 ครั้งและมีคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ 12,000 คอมเมนต์
โอ้โหเยอะมากเยอะมากค่ะ
นะครับใช่ครับนะฮะแล้วก็
12,000 ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่น้อยเลยครับเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะ
ไม่นะ
จริงๆฮะ
มากคนไปให้กำลังใจเยอะมาก
ครับผมนะฮะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆในวงการนะครับอย่างคุณเบนซ์พรชิตาดีเจบุโกะเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับรวมถึงนะครับมีการโพสต์ให้กำลังใจจากนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวอย่าง
ก็โพสต์ด้วยนะครับแล้วก็แท็กไปหาคุณแพทนะครับ
ค่ะนี่โพสต์อันนี้
ครับ
รวมถึงคุณแตงโมนิดาก็โพสต์นะครับแล้วก็แท็กข้อความไปหาคุณแพทด้วยเหมือนกันนะ
ใช
ครับ
ครับนะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับที่ได้มาเยอะแยะมากมายนะครับจากคนรอบข้างจริงๆครับ
่ค่ะ
ผมพูดได้อย่างหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดว่าชีวิตของคนคู่นี้นะครับถ้าเกิดผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้จะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาแข็งแรงที่สุดเลย
อืม
ครับ
จะทำให้เขาแข็งแรงกับ
อืม
ถูกต้องครับ
ชีวิตขึ้นมา ขอเลยนะถ้าเกิดดูอยู่นะครับจริงๆแล้วเราเป็นกำลังใจจริงๆเลยครับ
ให้กำลังใจค่ะ
ครับผม แล้วในข่าวต่อไปก็เป็นเรื่องราวนะที่ตอนนี้ค่อนข้างจะเกิดขึ้นมาเยอะมากนะพวกเกรียนใช่ไหมเขาเรียกพวกเกรียน
ใช่ครับเขาเรียกว่า
เรียน
คีย์บอร์ด
เกรียนคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
เชิญครับ
จริงๆครับนะฮะก็หลังจากที่มีเกรียนคีย์บอร์ดนะครับมาป่วน IG หรือ Instagram นานร่วมปีนะครับคุณทับทิมมัลลิกานะครับก็ประกาศนะฮะ <laughs> ผ่าน IG ของเธอเลยนะครับว่าจะจับตัวคนทำผิดให้ได้เลยนะครับซึ่งคุณทับทิมเนี่ยนะฮะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านๆมาก็ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะว่าก็มีคนเข้ามา
แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาแล้วแต่
อารมณ์ว่า ใช่ครับหรือว่าใช้คำว่าเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยมาอยู่บ้างเรื่อยๆนะครับแต่พักหลังเนี่ยโอ้โหชักหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มด่าแรงขึ้นนะครับรบกวนสภาพจิตใจตัวเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณทัพทิมก็เลยโพสต์ภาพนะฮะข้อความว่าเคสนี้ไม่ขอยอมความต่อให้ไหว้ขอโทษก็ขอไม่รับครับขอดำเนินคดีตามกฎหมายการให้อภัยไม่มีค่าอะไรสำหรับคนประเภทนี้นะครับ
อืม คือ
อ๋อ
ซึ่งก็
คงโมโหจริงๆแล้วแล้วก็ข้อความถ้า
ใช่ครับ
อืม
เกิดใครได้เห็นก็คงจะมองแล้วก็ยอมรับได้เลยว่าเล่นกันแรงเกินไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าไปโกรธเกลียดอะไรกันขนาดนั้นกับ
ใช
ใช่ครั่บ
ชีวิตของคนคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็คืออันนี้ไม่ได้พาดพิงแค่คุณทัพทิมคนเดียวนะครับคือพาดพิงคนอื่นๆด้วยนะ
ค่ะ ใช่รอบ
เต็มไปหมด
ครับคนรอบข้างด้วยใช่ครับนะซึ่งก็ต้อง
ข้างครอบครัวเธอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
บอกว่ามันก็ถึงจุดที่ทางคุณทัพทิมเนี่ยก็
อืม ไม่ไหวแล้ว
คงจะ ต้องไปแจ้
ไม่ใช่คุณทัพทิมคนเดียวที่เจอนะครับเพราะว่าจริงๆคงจะจำกันได้นะเมนี่ก็เจอจังๆ
งความ ครับ
โอ
ทนไม่ไหว้เหมือนกัน
ถูกต้องครับนะฮะคือหลังจากที่เจอปัญหาการปลอม
ค่ะ
IG นะครับแกล้งทำเป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ทำร้ายทั้งคู่เลยนะครับทั้งคุณเมย์แล้วก็คุณเจเนี่ยนะครับตอนนี้ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจทำเป็น Official เลยนะครับให้คนสนิทเนี่ยตั้งช่องนี้ขึ้นมานะครับจะได้ให้แฟนคลับเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับมีชื่อว่า May J Channel นะครับซึ่งอันนี้ติดตามได้ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณเมย์แล้วก็คุณเจเนี่ยนะครับเขาเป็นแอดมินเองด้วย
โอ้ทำเองเลยจะได้ไม่ต้องกลัวว่าใครจะแบบมาหักหลังอีกไง
นะครับ ไม่ต้องห่วง ใช่ฮะนี่ดูแลทุกรายละเอียดเลยนะครับแล้วก็คุณเมย์ยังบอกด้วยนะครับว่านี่เป็นช่องทางศาสตร์ความหวานนะครับ
อืม
นี่
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีวันเลิกกันแน่นอน
โอ้แต่แล้วไปฟังเขาพูดดีไหม
เขาใช้คำนี้เลยครับนะโอเคเดี๋ยวลองไปฟังนะฮะว่าคุณเมย์เนี่ยเขาพูดถึงช่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับลองไปฟังดูครับ
หลังจากที่มันมี IG ปลอมเนาะ ที่ชื่อทีมชนาทิพย์ทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องทำอะไรที่มันเป็น official ที่ดูว่าไม่ปลอมอะไรเงี้ยก็เลยให้คนสนิทตั้งช่องนี้ขึ้นมา ก็ทั้งเมย์และเจเองก็เป็นแอดมินเองด้วย มีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อเมย์เจ Channel ค่ะศาสตร์ความหวาน ฉะนั้นเราจะไม่มีวันเลิกกันแน่นอน เราก็จะตีกันให้ทุกคนได้ดู แต่เราเลิกกันไม่ได้ค่ะ เพราะว่าช่องนี้มาขนาดนี้แล้วนะคะ เขาได้หมายเรียกแล้วไม่รู้ว่าได้ครบ2 ครั้งหรือยังแต่เท่าที่รู้
เอาละครับนะฮะนี่ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับส่วนอย่างที่บอกไปว่าคุณเมย์กับคุณเจเขาเจอเกรียนคีย์บอร์ดเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ครับนะฮะก็ คุณเมย์เขาพูดถึงการเอาผิดนักเลงโซเชียลนะครับก็คุณเมย์บอกว่าไม่ได้อยากให้เขาติดคุกอะไรนะครับแต่อยากให้เขาหยุดแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับอันนี้ก็
อื
ครับ
ถือว่าเป็นเคสตัวอย่างแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดรักกันจริงก็อย่าทำร้ายกันนะ
ม
ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวหนูจะรอดูค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะสาดความหวานใส่กัน
ครับ นั่นนี่
ใช่ครับ
หนูจะดูว่าจะแบบ ฟินขนาด
แต่เม
ครับผม
ไหน
ย์เป็นผู้หญิงที่กล้ามากนะพูดอย่างห้าวหาญมากเลยนะเราไม่มีวันเลิกกันโอ้โหห้าวหาญมาก
ครับผม นั่นสิฮะ สุดยอดครับ
ห้าวหาญมากนะครับข่าวต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องราวอันนี้หวานหวานอีกเหมือนกันนะเ
ครับ โอ้โหค
ค่ะ
ห็นคู่โน้นก็หวานเห็นคู่นี้ก็หวานโอ้โหมากกี้บอกทนไม่ได้
รับ ครับ ครับผมนะแล้วก็คือต้องบอกว่าคนข้างๆผมก็ทนไม่ได้เหมือนกันครับวันนี้ก็เจอแต่เรื่องราวหวานๆนะครับวันนี้ผมต้องมาเอาภาพมาโชว์คุณอีกแล้วนะ
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
นะครับ คุณมากกี้กับคุณป๊อกครับนี่โชว์ภาพหวานสวีทกันที่มัลดีฟนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาบินไปถ่ายรายาร Pocky on the Run นะครับแล้วก็เนี่ยใจเย็นเถอะนะครับลงรูปน่ารักน่ารักให้แฟนๆเนี่ยได้กดไลค์ถล่มทลายเลยนะครับแถมยังมีรูปสวีทนั่งหันหลังกอดคอกันด้วยนี่นะครับ
โอ้ย เมื่อกี้ไงเมื่อกี้
ใช่นะครับรูปนี้เนี่ยนอกจากแฟนๆจะอิจฉาแล้วเนี่ยคุณคิมเบอร์รี่ครับนี่ยังเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเฮ้ยอิจฉาเว้ย
เห็นไหม
ความจริงคิมเบอร์รี่ไม่น่าอิจฉาเลยนะครับเพราะคิมเบอร์รี่เป็น
ครับผม
ไปมาก่อน
ต้นแบบ
ใช่ฮะ
แล้ว
คิมเบอร์รี่กับหมากเป็นต้นแบบไปมาลดีฟส์มาก่อน
ก็ไปมาก่อนน่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่ามาลดีฟส์ท่านผู้ชมครับมันมีไม่รู้ตั้งกี่เกาะนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะไปคนละเกาะแต่ที่แน่ๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาเกาะกันแน่ครับเกาะกันอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับ ครับผม เกาะกันแน่นเลยฮะ
หนูจะไปมาลดีฟบ้าง
นั่นไง
การไปมาลดีฟส์คนเดียวไม่มีค่าอะไรหรอกนะครับ
ครับผม
เอาหนูไปตรงนั้นหนูได้ไปคนเดียวค่ะ
ไปคนเดียวไม่มีค่าเลย
คือเธอต้องมีภาพมาโพสต์ด้วยนะ
โอ้ยตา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 ย
ครับผมมาอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องดังของสังคมอีกเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเป็นความเขาเรียกอะไรเป็นความไม่ได้ตั้งใจหรอกผมว่านะของคุณแตงโมนะไม่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ตั้งใจหรอกแต่ว่าไอ้ความไม่ตั้งใจพูดไปพูดมามันเป็นเรื่องขึ้นมา
นั่นนะสิคะคุณแตงโมนิดาอุ้มบุญจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่ไปดูภาพกันดีกว่าค่ะภาพที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะคะคือคุณแตงโมเนี่ยอุ้มน้องคนนี้ก็คือน้องอีสเตอร์นั่นเองแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าอ่ะยอมรับก็ได้ว่าอุ้มบุญ
ครับ
อืม
คนก็เลยสงสัยกันว่าไปคอมเมนต์กันว่าเอ้ยตกลงแตงโมอุ้มบุญเหรอมันผิดกฎหมายนะมันเป็นลูกใครอะไรยังไงกันแน่ล่าสุดนะคะออกมาบอกแล้วนะคะซึ่งก็คือเป็นผู้จัดการของเขาเองชื่อคุณกระติกค่ะบอกว่า จริงๆน้องอีสเตอร์เนี่ยเป็นลูกสาวของกระติกเองนะคะแล้วก็ด้วยความที่แตงโมสนิทกันแล้วก็เอ็นดูน้องน้องก็น่ารักขนาดนี้
ใช่
อืม
ก็เลยบอกว่างั้นรับเป็นลูกบุญธรรมดีกว่านะคะเพราะว่าคุณกระติกเองเนี่ยก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะ
ใช
อืม
คะ
่
อืม
ตอนนี้ก็เลยเคลียร์นะคะสรุปว่าเป็นลูกบุญธรรมไม่ได้อุ้มบุญไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ
ครับผมแต่ว่ามันน่าจะเคลียร์และจบไปแต่ผลปรากฏมันไม่จบฮะเพราะล่าสุดเนี่ยนะครับสบสหรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเห็นบอกว่ามีการจะ
อืม
มีหมายเรียกคุณแตงโมเข้าไปชี้แจงกรณีไปจ้างใครเขาอุ้มบุญหรือเปล่า
อืมครับผม
นะซึ่งจริงๆไม่ได้จ้างนะฮะ
ไม่
ครับผม
ไม่ได้จ้างนะฮะ
ได้จ้างค่ะไม่ได้จ้างค่ะ
ครับผม
แต่เด็กบอกตรงๆอีเซนน่ารักสุดๆดู
น่ารัก
น่ารัก
มากๆฮะ
ตานะตาเหมือนใส่นั่นนะเขาเรียกอะไรนะ
มาก
บิ๊กอายฮะ
บิ๊กอาย
big eye big eye
และคุณอา
ใช่ฮะ
เหมือนเลย
ขาหนูว่าสงสัยว่าพี่กติกเนี่ยน่าจะอยู่กับแตงโมเยอะไป
ใช่ไหม
ตอนท้องน้องก็เลยหน้าเหมือนแตงโมขนาดนี้
เหรอ ไม่ใช่จะว่าได้เหมือนกระติกนั่นแหละหน้าเหมือนนะน่ารักมาก
โอ้แต่ตาโตมากฮะแบ๊วเลย
แต่ว่าแตงโมเขาเป็นคนที่บอกตรงเขาเป็นคนอ่อนหวานและเป็นคนอ่อนไหวนี่พูดตรงๆก่อนเลยเพราะฉะนั้นการที่เขารักเด็กคนหนึ่งและเด็กคนนี้อยู่ใกล้ชิดกับเขาขนาดนี้ผมไม่เห็นเป็นเรื่องที่มันจะผิดประหลาดตรงไหน
ครับ ครับผม
และเขาคงเขียนเล่นไปเล่นบอกก็ได้ว่าอุ้มบุญ
อืม
แซวเล่นๆน่ะล้อเล่น
ไอ้ความ ฮะแ
ก็น่า
กันแบบ
ต่ก็เลยเป็น
รักขนาดนี้จะไม่รักได้ไงล่ะครับ
นั้นน่ะ
ใช่ไหมก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมามาอีกคนนึงดีกว่าครับคนนี้ก็ดีอกดีใจมากเลยนะคุณเท่ครับเขาดีใจเรื่องอะไร
เนาะ พี่เท่ห์ อุเทนค่ะได้ลูกคนที่2แล้วหลังจากรอมา6ปีเลยทีเดียวนะคะ
6 ปี
6ปีค่ะคุณนะคะคือต้องบอกว่ามีลูกสาวคนแรกปุ๊บเนี่ยพี่เท่เขาก็อยากจะมีคนที่2ต่อเลยทันที
อืม
แต่ว่ามียากมากค่ะซึ่งภาพที่เราได้เห็นมาสักครู่นี้เนี่ยพี่เท่เขาส่งมาให้เราโดยเฉพาะเลย
ใช่สิใช่สิ
อื้อฮื อ
เพราะว่า6ปีที่ระยะทางที่รอเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
โอ้โห
มียากมากคือใช้วิธีฝังตัวอ่อนทำไป3ครั้งจนครั้งสุดท้ายเนี่ยคุยกับภรรยาแล้วว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะพอเถอะมีคนเดียวก็ได้แต่ว่าภรรยาสู้ตายมากค่ะพยายามดูแลตัวเองแล้วก็ปรึกษาคุณหมอตลอดสุดท้ายก็ติดนะคะซึ่งตอนนี้ทราบเพศแล้วด้วยได้ลูกชายด้วย
ใช่ ครับ
อืม
ค่ะ โอ้โชคดีมากลูกสาวคนลูกชายคนเลยนะคะ
เป็นโชคสองชั้นของเขา
ใช่แล้ว
เท่อุเทนพรหมินทร์เนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นคนซึ่งนักกอล์ฟทั่วๆไปไม่ชอบและรังเกียจมาก
ทำไมคะ
ทำไมฮะ
ตีกอล์ฟเก่งมาก
โอ้จริงเหรอฮะเนี่ย
ตีเก่งมาก
เหรอฮะ
เป็นดาราที่ตีกอล์ฟเก่งมากๆคนหนึ่งแล้วมีฝีมือฉกาจฉกรรจ์เชื่อว่าที่ติดยากเพราะว่ามัวแต่ไปอยู่แต่ในสนามกอล์ฟ
เอาอ๋อมัวแต่ไปพัดอยู่พัดอยู่เออ
แต่ว่า ตอนนี้ได้ลูกเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว6 เดือนแล้วนะฮะ6เดือน
ครับผม
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ครับผมยินดีด้วยจริงๆครับเช่ครับและก็ข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวนะครับบอกตรงๆเลย ผู้หญิงคนนี้เราทำอินสตาแกรมก็ตามทำ Facebook อะไรก็ตามมีความสุขเสมอครับพุดเดิ้ลครับ
<laughs> ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี้แฟนๆไม่ค่อยจะเห็นคู่โป๊ปมิวพี่โป๊ปกับน้องมิวเขาอยู่คู่กัน
ใช่ ถ่ายรูปกัน
ใช่ไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหมคะพี่พุด
ครับ
ใช่
เดิ้ลเขาเลยบอกโอ๊ยเดี๋ยวเจ้อาสาเองไปถ่ายให้แต่ว่าลีลาการถ่ายของเขาไม่ธรรมดาไปดูกันค่ะ
อ้าว
ตกลงใครคู่ใครแน่คะพี่พุดเดิ้ล
อ้าว นี่คือสรุปแล้วที่บอกขอถ่ายรูปคู่เนี่ยคือพุดเดิ้ลเขาอยากจะถ่ายรูปคู่กัน
โอ้ยพี่พุดเดิ้
โอ้
กับโป๊ปแล้วให้มิวถ่ายแล้วดูท่า
ล
แน่โอ้โห
พุดเดิ้ลซะก่อนดูนะดูมิวแบบมิวแบบ
ดูหน้ามิวดูหน้ามิว
เกลือไหมฮะ
ทนไม่ไหวจริงๆ
เกลือไหมฮะ
เซ็งเซ็งเซ็ง
นะครับ แล้วมีการบอกโป๊ปด้วยนะไม่ต้องเกรงใจหรอกกอดพี่ได้เต็มที่เลยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะโอ้แล้วเขาบอกเขาขอถ่ายบ้างแล้วดูหน้าพุดเดิ้ลนะฮะหน้าพุดเดิ้ลแกไม่ได้อยากจะถ่ายให้เลยนะ
มิวไม่ยอมค่ะมิวไม่ยอม
เนี่ย
แต่เดี๋ยวดู
นี่
มือพี่โป๊ปค่ะ
ดู
ดูนะครับนี่
นี่
มีชี้ให้ดูโอ้โหดู
ดู นี่ ดูชี้มิวชี้ว่าเขาจับชั้นตรงไหล่ด้วยนะและดูท่าคนถ่ายนะไม่ได้มีความอยากถ่ายเลย
ยังไม่เต็มใจเลย
ฉันแบบรังเกียจนะดูได้ดูรังเกียจในการถ่ายมากดูนะฮะ นี่เป็นเรื่องราว
แล้วก็หันไปทักทายคนอื่นนะไม่ได้สนใจ
โอ้ไม่ตั้งใจเลย
แล้วแต่สรุปว่าก็ถ่ายมานะคะแล้วก็โพสต์ภาพแบบนี้ค่ะประจันคู่กันแบบนี้เลยพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าชู2นิ้วคืออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้
พี่เข้าใจค่ะสวยพอกันมันเลือกยาก
โหแต่ผลปรากฏว่ามิวก็ไม่ได้ยอมเลยนะครับ
แล้วที่สังเกตค่ะคือจะเห็นว่าพี่พุดเดิ้ลโพสต์รูปนี้รูปมิวไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ใช่
มิวเขาเลยโพสต์เองเลยค่ะเป็นรูปนี้บอกว่าขอโทษนะคะพี่พุทธพอดีว่ามันมีอีกรูปหนึ่งที่ชัดนะคะถึงพี่โป๊ปจะไม่มองกล้องก็เหอะ
โอ้โห อืม
<laughs> อันนี้ก็แซวกันเอง
แต่ว่ามันชัดขนาดไหนว่าความเต็มใจเนี่ยเขาเต็มใจอยู่กับใคร
ครับผม
ใช
ก็เป็นเรื่องสนุกสนุก่ในวงการบันเทิงของเราที่เกิดขึ้นจริงๆน่ารักน่ารักนะนี่มาต่อว่าต่ออีกนะคือพุดเดิ้ลนี่แกน่ารักจริงๆเลยนะครับ
น่ารักน่ารัก แต่จริงๆก็ได้ใจแฟนคลับนะคะเพราะสุดท้ายก็ได้ภาพคู่โป๊ปมิวไปฟินกันไป
แต่ผมบอกให้นะมีเรื่องอย่างนี้มาเยอะๆเหอะ
ครับ
น่ารัก
มันต้องมีชีวิตที่มีความสุขบ้าง มันต้องมีชีวิตที่เป็นอะไรที่สร้างความสบายใจบ้าง
ครับผม
ให้กับวงการของเรา เราพักตรงนี้กันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับเรื่องราวของเราอีกในรีวิวบันเทิงครับ โลกยุคใหม่เกิดขึ้นแล้วกับช่อง 3
ถูกต้องค่ะแฟนๆช่อง 3 นะคะนอกจากจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเราดูรายการต่างๆผ่านทีวีแล้วเนี่ยนะคะยังไปดูตามสื่อออนไลน์ได้ด้วยนะคะนั่นก็คืออันแรกเลยทางเว็บไซต์ channel3thailand.com นะคะ ch3thailand.com ค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชันด้วยนะคะชื่อว่า3 Live นะคะและก็แน่นอนค่ะทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube หรือว่า Line นะคะเข้าไป search ได้เลยชื่อ CH3 Thailand หรือว่า Channel 3 Thailand นั่นเองค่ะเราก็จะสามารถที่จะดูรายการดูข่าวสารของช่อง 3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
และก็ยังมีแอปพลิเคชัน Melo แอปพลิเคชันใหม่นะได้รับเรียกว่ารับชมวิดีโอ on demand เป็นฝีมือของคนไทยได้ด้วย
ครับ
คือเราทำครบรูปแบบจริงๆของโลกสมัยใหม่
ใช่
ค่ะ
นี่คือความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งของช่อง
ถูกต้อง
3 ครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งสำหรับแฟนๆรายการเราโดยเฉพาะ
โอ้โห ใช่แล้วครับผมแล้วก็แฟนๆของ GOT7 ด้วยนะครับนี่เลยรีวิวบันเทิงนะครับมีบัตรคอนเสิร์ต GOT7 นะแน่ๆใช่ครับมีบัตรคอนเสิร์ต GOT7 Thailand Tour 2017 Nestival นะครับมาแจกให้กับคุณผู้ชมนะครับจำนวนทั้งหมด40 ใบด้วยกันนะ
ให้
โอ้โห
ครับ
กันทั้งทีให้ 40 ใบเลยครับ
ใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้บัตรเนี่ยนะครับเข้าไปดูกติกาแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับเพื่อรับบัตรคอนเสิร์ตใน Facebook นะฮะแฟนเพจของรีวิวบันเทิงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบคลิกเข้าไปที่เพจของรีวิวบันเทิงใน
เข้าไปเลย
Facebook ได้เลยครับ
ตอนนี้เลยนะคะเพราะว่าหลังจากจบรายการทางทีวีเราก็จะไลฟ์สดๆกันด้วย
ใช่ครับ
อะไรนะอะไรนะ
ครับ
ขอเลยขอไม่ได้ต้องไปดูกติกาก่อนอยากได้ต้องเอาตามกติกาแต่วันนี้กติกาง่ายๆคือผมหมดเวลากันแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
คงจะต้องลากันไปก่อนแต่อย่าลืมนะฮะไลฟ์ Facebook ของเรามีคุยเรื่องนี้และอีก
มีต่อครับ
ค่ะ
หลายๆเรื่อง เราไปก่อนนะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ